บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาสี่วันเกิดลูกเทพ ดวงเทพเทวดาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา คลิปนี้เรามาเสี่ยงทาย เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสื่อเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลูกเทพหนุนนำดวงชะตา คนเกิดวันแรก คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารดวงชะตาแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะทำอะไรก็จับเป็นเงินเป็นทอง รวยด้วยลูกเทพ ลูกเทพหนุนนำดวงชะตา อำนาจประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ตื่นเต้นเร้าใจ พลิกผันเปลี่ยนแปลงทำให้ท่านรู้สึกความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเข้ามา เงินทองไหลมาเทมา เงินไหลลงมาอย่าง เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกนะครับ ไหลลงมานะครับ เตรียมกระกระบุง เตรียมกระบังนะครับผม รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายใส่กระบุงเอาไว้นะครับ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เทพเทวดาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาจะมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน บางเรื่องบางเรื่องอาจจะเข้ามาทำให้ท่านไม่ทันตั้งตัว เขาเรียกว่ารวยไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นในโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเลขเสี่ยงนำโชคจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในตระกูลของท่าน เรื่องราวต่างๆนะครับ จัดแจงทำอะไรให้เงียบๆ ทำอะไรให้รอบคอบ จัดแจงตามแบบแผนประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่แล้ว ดวงชะตาลูกเทพหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็เฮงก็ปังประสบความสำเร็จ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานะครับระแวดระวังกับคนที่ชอบมาดูถูกท่าน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการกดดวงชะตา นะครับ บางทีลูกเทพอาจจะเข้าใจผิดว่าบุคคลท่านนี้เข้ามากดดวงชะตาและจะต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะครับ บางทีมันก็เลยไม่ส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นใครที่ดูถูกเหยียดหยามท่านต้องหลบออกไป เพราะว่าดวงชะตาของท่านจะต้องเปิดจงรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ใครมากดดวงชะตาของท่านทำให้ท่านย่ำแย่ พอเปิดดวงชะตาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวโชคชะตาของท่าน ลูกเทพจะหนุนนำดวงชะตา ลูกเทพเทวดาคุ้ม จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จัดแจงตามแบบแผนประเพณี เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆบังเกิดขึ้นเทวดาเข้าข้างเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูตผีนะครับวิญญาณก็อาจจะเข้าข้าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะมีความสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามานะครับอาจจะมีเสือ มีสิงห์มีเรื่องราวต่างๆงูนะครับผมเข้ามาในบ้านครับผมแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นลางบอกเหตุ ถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีอำนาจถือว่าโชคชะตาท่านกำลังจะมีอำนาจ บารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมาเลขเสี่ยงนำโชคครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาลูกเทพจะนำพาโชคลาภเลขเสี่ยงนำโชคไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินขายที่ดินนะครับผมตั้งใจที่จะขายมานานแล้วก็ยังขายไม่ได้ท่านอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินลูกเทพหนุนดวงชะตาเทวดาจะคอยคุ้มปกปักคุ้มครองรักษาเข้าข้างตัวท่านท่านทำอะไรก็จะเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จนะครับแข่งพายแข่งแข่งเรือแข่งพายไม่ได้นะครับแข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้กับคนเกิดวันนี้ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีวันครูวันยิ่งใหญ่นะครับเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันนี้เป็นผู้ให้มามากแล้วนะครับเป็นผู้รับบ้างได้ไหม นะครับการที่ท่านจะเป็นผู้รับท่านควรที่จะต้องเปิดใจให้เรียบร้อยทำจิตใจให้แช่มชื่นประสบความสำเร็จนะครับผมผู้รับควรที่จะต้องให้มาก่อนนะครับไม่ใช่ไม่เคยให้ใครเลยนะครับแล้วจะมารับอย่างเดียวนะครับให้คนมาเยอะแล้วถึงเวลาบุญกุศลวาสนาของคนเกิดวันนี้ เทพเทวดาจะคุ้มครองเห็นคุณงามความดีของท่าน ท่านจะเห็นคุณงามความดีของท่านจนทำให้ท่านเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเกิดขึ้นนะครับอยู่ในพรหมวิหารสี่โดนบันดาลให้แก่ท่าน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองนะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงชะตาของท่านจะก้าวกระโดดนะครับเงินล้านจะหล่นลงมาจากฟ้านะครับฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันไม่เวอร์มันคือบุญกุศลวาสนาของผู้มีบุญนะครับหรือว่าท่านไม่มีครับแน่นอนครับอย่าดูถูกตัวเองเป็นเด็ดขาดเพราะว่าบุญกุศลวาสนาของท่านมันยิ่งใหญ่ อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเทพเทวดาหนุนนำดวงชะตาปู่ท้าวเวสสุวรรณจะดลบันดาลให้นะปัดเป่าสิ่งที่เป็นอาถรรพ์สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านลูกเทพมาหนุนนำดวงชะตาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จดวงชะตาท่านมีสิ่งนี้อยู่นะครับไม่จำเป็นอาจจะต้องนะครับว่าจะต้องมีตุ๊กตาหรือว่าอะไรนะครับผมแต่เราเปรียบถึงนะครับมีอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าลูกเทพ นะครับผมที่มีในโชคชะตาอย่างเช่นอะไรครับลูกของท่านในอดีตชาติ นะครับสิ่งที่เราเปรียบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านจงฟังจุดประสงค์ให้ดีนะครับผมก็คือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นกุมารทองนะครับคอยหนุนนำเทวดานะครับคอยหนุนนำท่านอยู่นะครับความประสบความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางรอบโลก จะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความผลิบาน ความเปล่งปลั่งความแช่มชื่นประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมาดูคนเกิดวันอะไรคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ดวงชะตาหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความฉลาดเฉลียวนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาท่านทำอะไรจะได้เปรียบคนอื่นเขานะครับมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งอำนาจบารมีวาสนาท่านก็จะได้เป็นที่หนึ่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านก็จะได้เป็นที่หนึ่งจะทำอะไรก็ได้เป็นที่หนึ่งเจริญรุ่งเรืองความเฮงความรวยความปังเกิดขึ้นนะครับสิ่งบางอย่างสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่แปลว่าจะไม่มี สิ่งเหล่านั้นจะมาหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกันในโชคชะตาของท่านท่านจะทำอะไรจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาผมบอกได้เลยว่าแสงสว่างแสงอาทิตย์ส่องมาที่ตัวท่านแล้ว The Star เกิดขึ้นอำนาจบารมีวาสนาจะโดดเด่นไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนหลงไหลชายเห็นชายรักสาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักพากันโสมนัสนะครับอยู่กันทั่วหน้าไม่รู้จักที่ไหนนะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับสิงโตเจ้าใหญ่เจ้าป่าเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะยิ่งใหญ่อำนาจเกรียงไกร นะครับผมเจริญรุ่งเรืองนะครับพระอาทิตย์เมื่อพระอาทิตย์ดับอัสดง นะครับควรหลบหลีกหลบอยู่ในบ้านระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเมื่อแสงสว่างท่านบังเกิดเจิดจรัสเป็นรัศมีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นมาแต่ตัวท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับดวงชะตาท่านเฮงปังรวยประสบความสำเร็จสวัสดีครับ